สวัสดีครับแฟนๆ Arsenal ทุกท่านมาเจอกันเหมือนเดิมครับกับผมบอสวันกันเนอร์ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของ Arsenal ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับก็วันนี้มีข่าวที่น่าสนใจนักเตะ Arsenal เราครับได้อันดับไหนกันบ้างในงานประกาศรางวัลบัลลงดอร์รับชมได้ในคลิปนี้ครับก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเริ่มกันที่โรดี้ครับกองกลางจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้รับการยกย่องเป็นนักเตะที่ดีที่สุดโดยคว้าอันดับที่หนึ่งในการจัดอันดับบัลลงดอร์ในปีนี้ไปครองครับขณะเดียวกันครับผลการประกาศบัลลงดอร์ในปีนี้ของนักเตะ Arsenal เราครับติดอันดับไหนกันบ้างโดยที่กัปตันทีมมาร์ตินโอเดการ์ดครับคว้าอันดับที่สิบเก้าในการจัดอันดับบัลลงดอร์ในปีนี้ครับบูกโยซาก้าครับคว้าอันดับที่ยี่สิบเอ็ดในการจัดอันดับแล้วก็วิลเลียมซาลิบาครับคว้าอันดับที่ยี่สิบสี่ในการจัดอันดับในปีนี้ขณะเดียวกันดีแคนไลท์ครับคว้าอันดับที่ยี่สิบหกในการจัดอันดับในปีนี้ครับและก็อีกหนึ่งคนครับกานิชชาก้าอดีตนักเตะของ Arsenal เราครับหลังอันดับที่สิบหกในการจัดอันดับบัลลงดอร์ในปีนี้ครับก็ยินดีกับผลงานของนักเตะ Arsenal เราทุกๆคนด้วยนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรางวัลที่มีเกียรติที่สุดในวงการฟุตบอลครับขณะเดียวกันครับสุขสันต์วันเกิดครับครบรอบ สี่สิบสาม ปีให้กับนิโคลัสโยเวอร์โค้ชลูกตั้งเตะของ Arsenal เราครับก็นิโคลัสโยเวอร์ครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังการวางแผนลูกตั้งเตะของทีมทำให้ Arsenal ครับมีความแข็งแกร่งมากขึ้นในจังหวะลูกตั้งเตะและส่งผลดีต่อเกมของ Arsenal อย่างต่อเนื่องครับ ขณะเดียวกันครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับประกาศอย่างเป็นทางการปลดเอริกเทนฮากเป็นที่เรียบร้อยโดยที่รูทฟานิตรอยครับจะเข้ามารับหน้าที่หัวหน้าโค้ชชั่วคราวโดยได้รับการสนับสนุนจากทีมงานผู้ฝึกสอนปัจจุบันในขณะที่สโมสรครับจะดำเนินการค้นหาผู้จัดการทีมที่เหมาะสมต่อไปครับนอกจากนี้ครับก็มีสถิติของโทมัสปาเตร่างทองคำวัยสามสิบเอ็ดปีที่ยังคงเป็นกำลังหลักของ Arsenal อย่างต่อเนื่องครับ ในนัดที่เก้าของ PremierLeague ครับโทมัสปาเตสามารถเอาชนะการดวลได้ถึงสิบสามครั้งทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่ชนะการดวลมากที่สุดในสัปดาห์นี้ครับนอกจากนี้ครับมาร์ตินโอเดการ์ดเตรียมกลับมาลงซ้อมในสนามอีกครั้งภายในสัปดาห์นี้ครับก็เป็นข่าวที่แฟนๆ Arsenal อยากได้ยินนะครับ ขณะเดียวกันครับบูกโยซาก้าครับในฤดูกาลนี้และก็ดูโนตาวาเลสครับสองผู้เล่นของ Arsenal กลายเป็นนักเตะที่ทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดในลีกยุโรป top five ครับโดยทั้งคู่ทำไปแล้วเจ็ดแอสซิสต์เป็นที่หนึ่งร่วมในตารางผู้นำแอสซิสต์ของยุโรปครับ ขณะเดียวกันครับริคาโดคาราฟิโอรีครับรับรางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนครับก่อนเกมพบกับลิเวอร์พูลก็ริคาโดคาราฟิโอรีครับได้รับรางวัลนี้จากการทำประตูในเกมที่เสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อสองครับเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งประตูนี้ครับถูกโหวตให้เป็นประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนด้วยทักษะและพลังการยิงที่โดดเด่นครับโดยคาราฟิโอรีครับกล่าวหลังการรับรางวัลว่าเป็นเกียรติที่ได้รับรางวัลนี้ผมหวังว่าจะสามารถช่วยทีมได้แบบนี้ต่อไปและขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมครับนอกจากนี้ครับซาบี้บ็อกเมลรายงานเบื้องต้นระบุว่า Arsenal ยังไม่ยืนยันความรุนแรงของอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าของริคาโดคาราฟิโอรีจากเกมที่เอาชนะซักเตอร์โดเนตเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยที่มีการคาดการณ์ว่าคาราฟิโอรีจะพักแค่ไม่กี่สัปดาห์ก็เป็นข่าวที่แฟนๆ Arsenal อยากได้ยินครับ นอกจากนี้ครับในเกมบิ๊กแมตช์ระหว่าง Arsenal กับลิเวอร์พูลครับเดนนี่เบิร์กแคมป์ตำนานของ Arsenal เราครับก็เข้ามาชมเกมนี้ด้วยครับขณะเดียวกันครับดาบิดลายารับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนก่อนเกมพบกับลิเวอร์พูลโดยเจ้าตัวยังเผยอีกครับว่าการทำหน้าที่ในทีมเป็นเกียรติอย่างมากและผมจะพยายามรักษาฟอร์มที่ดีที่สุดต่อไปเพื่อทีมและแฟนๆทุกๆคน นอกจากนี้ครับสถิติของบูกาโยซาก้าในครึ่งเวลาแรกของเกมที่ Arsenal ครับพบกับลิเวอร์พูลโดยที่ บูกาโยซาก้าชนะการดวลสี่ครั้งสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษของฝ่ายตรงข้ามสามครั้งเลี้ยงบอลผ่านสำเร็จสองครั้งเรียกฟาวล์ได้สองครั้งมีโอกาสยิงสองครั้งและก็หนึ่งครั้งที่ยิงเข้ากรอบครับทำประตูไปอีกหนึ่งประตูโดยที่ประตูนี้ครับนับเป็นประตูที่ห้าสิบของบูกาโยซาก้าใน PremierLeague อังกฤษด้วยครับขณะเดียวกันครับตามรายงานของแซมมี่ม็อกเมลครับระบุว่ากาเบรียลมากัลเญสครับกำลังถูกประเมินอาการหลังจากที่ได้รับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าในเกมที่พบกับลิเวอร์พูลโดยรายงานเบื้องต้นระบุว่ากองหลัง Arsenal เราครับจะไม่ต้องรักษาตัวนานแต่เขาจะเข้ารับการตรวจขั้นสุดท้ายในวันอังคารนี้เพื่อยืนยันความรุนแรงของอาการบาดเจ็บครับก็ต้องติดตามอัปเดตกันต่อไปครับสำหรับอาการบาดเจ็บของกาเบรียลมากัลเญสครับนอกจากนี้ครับหลังเกมที่ Arsenal เสมอกับลิเวอร์พูลครับอาร์เน่ชล็อตครับยกย่องผลงานของ Arsenal โดยเขากล่าวว่าเกมนี้น่าตื่นเต้นมากและในมุมของผม Arsenal เป็นทีมที่เล่นได้ดีกว่าเราในช่วงครึ่งแรกพวกเขาคู่ควรที่จะนำก่อนในช่วงพักครึ่งทั้งสองทีมพยายามอย่างเต็มที่เพื่อผลการแข่งขันซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีเกมที่ดีในวันนี้นอกจากนี้ครับอารันเชียเรอร์ชี้ว่า Arsenal ไม่เหมือนเดิมเมื่อไม่มีบูกาโยซาก้าโดยเขากล่าวว่าบูกาโยซาก้าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมผมชอบทัศนคติของเขาซาก้าพลาดการลงสนามไปสองนัดก่อนเจอกับลิเวอร์พูลซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบห้าปีที่เขาพลาดเกมต่อเนื่องเมื่อพิจารณาถึงว่าเขาโดนเตะหลายครั้งขนาดไหนคุณอดชื่นชมทัศนคติของทุกอย่างเกี่ยวกับเขาไม่ได้เลยเขามีความสามารถที่น่าทึ่งและยิงประตูได้เยี่ยมมากครึ่งแรกของเกมแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเขามีความสำคัญต่อทีม Arsenal แค่ไหนทีมไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนเดิมเมื่อไม่มีเขาซึ่งก็เข้าใจได้เพราะเขามีความสามารถขนาดนั้นก็เป็นทัศนคติของอลันเชเรอร์ที่มีต่อบูกาโยซาก้าครับนอกจากนี้ครับมีรายงานว่า Arsenal กำลังให้ความสนใจในตัวของรุจิฮันริสซูซาครับกองหน้าวัยสิบแปดปีดาวรุ่งจากพัดไมรัตโดยทางทีมงานของ Arsenal ครับที่ได้จับตามองนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดโดยทางพัดไมรัตเองครับมองว่าฮันริสซูซาครับเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงกว่ากองหน้าอย่างเอริกที่ย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดครับก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ